สวัสดีค่ะ ได้เวลากลับมาพบกันอีกหนึ่งครั้งนะคะ
ซ้ายหนึ่งทีถ้าอยากจะได้ความรักดีๆยกขวาอีกทีละกัน You're dancing on the floor เห็นแล้วมันขึ้นสวรรค์แม่กัลยาอยากสานสัมพันธ์เรามารักกัน
มาเคลียร์จิตเคลียร์ใจหนึ่งเพลงนะคะสร้างอารมณ์ด้านความสุขให้กับตัวเองก่อนเนาะ
ที่เขาบอกว่าพี่เป็นเสือเธอไม่ต้องเชื่อแค่ข่าวลือแต่ว่าถูกใจน้องจริงอันนี้นั่นเลี้ยวที่ไม่ตามมันคือยอมรับกันได้แต่ก่อนเจ้าชู้พอได้เธอรู้มันต้องการแค่อยู่จะรักไม่รักช่วยบอกให้รู้ no easy รู้ทำใจของการถ้าเกิดว่าน้องนั้นมีใจก็ยกมือซ้ายหนึ่งทีถ้าอยากจะได้ความรักดีๆยกขวาอีกทีละกัน You're dancing on the floor เห็นแล้วมันขึ้นสวรรค์แม่กัลยาอยากสานสัมพันธ์เรามารักกันได้หรือเปล่าที่เขาบอกว่าพี่เป็นเสือเธอไม่ต้องเชื่อแค่ข่าวลือแต่ว่าถูกใจน้องจริงอันนี้นั่นเลี้ยวที่ไม่ตามมันคืนยอมรับกันได้แต่ก่อนเจ้าชู้พอได้เธอรู้มันต้องการแค่อยู่จะรักไม่รักช่วยบอกให้
อย่าลืมนะคะ ปรับอารมณ์เคลียร์จิตเคลียร์ใจก่อนเนาะ ก่อนที่เราจะรับเรื่องราวดีๆนะจ๊ะ
รู้ทำใจของใคร ไม่ได้หล่อไม่ได้รวยไม่ได้มาป่วยให้เธอสนใจก็แค่ผู้ชายธรรมดาไม่มีบ้านโตรถโก้มากมายช่วยบอกได้ไหมต้องทำยังไงถึงจะได้ใจน้องนั้น
เราเคลียร์จิตเคลียร์ใจไปเราก็แบ่งปันไปด้วยนะคะ
กัลยาแม่เนื้อทองเธอช่างน่ามองไม่อยากละสายตาเวลาเธอยิ้มมันช่างสะกดใจขอเฟซไลน์ได้ไหมพี่อยากจะพูดจามาชนแก้วกับพี่สักทีแม่กัลยาเห็นเธอโยกย้ายเล่นหูเล่นตาพี่แทบจะเป็นบ้าตาย น้องนั้นมีใจก็ยกมือซ้ายหนึ่งทีถ้าอยากจะได้ความรักดีๆยกขวาอีกทีละกัน You're dancing on the floor เห็นแล้วมันขึ้นสวรรค์แม่กัลยาอยากสานสัมพันธ์เรามารักกันได้หรือเปล่าเขาบอกว่าพี่เป็นเสือเธอไม่ต้องเชื่อแค่ข่าวลือแต่ว่าถูกใจน้องจริงอันนี้นั่นเลี้ยวที่ไม่ตามมันคืนยอมรับกันได้แต่ก่อนเจ้าชู้พอได้เธอรู้มันต้องการแค่อยู่จะรักไม่รักช่วยบอกให้รู้ no easy รู้ทำใจของใครถ้าเกิดว่าน้องนั้นมีใจก็ยกมือซ้ายหนึ่งทีถ้าอยากจะได้ความรักดีๆยกขวาอีกทีละกัน You're dancing on the floor เห็นแล้วมันขึ้นสวรรค์แม่กัลยาอยากสานสัมพันธ์เรามารักกันได้หรือเปล่าเขาบอกว่าพี่เป็นเสือเธอไม่ต้องเชื่อแค่ข่าวลือแต่ว่าถูกใจน้องจริงอันนี้นั่นเลี้ยวที่ไม่ตามมันคืนยอมรับกันได้แต่ก่อนเจ้าชู้พอได้เธอรู้มันต้องการแค่อยู่จะรักไม่รักช่วยบอกให้รู้
นะเราก็เคลียร์อารมณ์ไปด้วยแล้วเราก็แบ่งปัน กันไปด้วยนะคะ เราก็แบ่งปันกันไปสวัสดีค่ะ คุณรัตนาพรใช่ไหมคะ
no easy รู้ทำใจของใคร
ขอบคุณค่ะที่เข้ามาให้กำลังใจกันนะคะ อ้าว ปรับอารมณ์ตัวเองก่อนนะคะ เรียกความสุขให้ตัวเองก่อน หนึ่งเพลงเนาะ ก่อนที่เราจะแบ่งปันกัน เพราะอะไรคะ เพราะตัวทิพย์เองเนาะ ทิพย์ก็ต้องเคลียร์จิตเคลียร์ใจปรับอารมณ์ด้วยเหมือนกันนะ ทั้งคนเขาเรียกนะ ทั้งคนแบ่งปัน ทั้งคนรับสารเหมือนกันนะคะ
เธอจะเป็นใครมาจากไหนไม่ต้องบอกรู้ไหมว่าพี่โคตรถูกใจไม่ได้หลอกชอบเธอมากมายไม สนใจอย่างที่บอกพี่นี่คงชอบถ้าน้องบอกไม่สนกัน ก็เวลาเธอ on the floor แล้วมันช่างเชิดฉายออร่าเธอเป็นประกายหัวใจจะวายแล้วปีนี้น้องอาจจะมีเงินทองและเอาตรงๆแม่น้องเรื่องนี้ตัวพี่มีแค่รักดีๆที่พร้อมจะมีให้กันและยา
วันนี้เอาเพลงแนวแบบน่ารักน่ารัก <laughs> น่าเพลงแบบแนวน่ารักน่ารักบ้างนะคะ
ถ้าเกิดว่าน้องนั้นมีใจก็ยกมือซ้ายให้ทันทีถ้าอยากจะได้ความรักดีๆยกขวาอีกทีนะน้องตัวแดงสี on the floor เห็นแล้วมันขึ้นสวรรค์แม่กัลยายันสารสัมพันธ์เรามารักกันได้หรือเปล่าพี่ก็บอกว่าพี่เป็นเสือเธอไม่ต้องเชื่อแค่ข่าวลือแต่ว่าถูกใจน้องจริงอันนี้นั่นเลี้ยวตุ๊กตาปัดปลือยอมรับกันได้แต่ก่อนเจ้าชู้พอได้เจอหนูมันต้องการแค่อยู่จะรักไม่รักช่วยบอกให้รู้โลกพี่สิรู้ทำใจให้ไว
อ่า ขยับร่างกายตัวเองนะคะการที่เราเริ่มขยับเล็กๆน้อยๆคุณรู้ไหมคะว่าคุณกำลังเปลี่ยนพลังงานเซลล์ของคุณนะคะสวัสดีค่ะโค้ชสวยใส
น้องนั้นมีใจก็ยกมือซ้ายทันทีถ้าอยากจะได้ความรักดีๆยกขวาอีกทีนะน้องตัวแดง on the floor เห็นแล้วมันขึ้นสวรรค์แม่กัลยายันสารสัมพันธ์เรามารักกันได้หรือเปล่าพี่ก็บอกว่าพี่เป็นเสือเธอไม่ต้องเชื่อแค่ข่าวลือแต่ว่าถูกใจน้องจริงอันนี้นั่นเลี้ยวตุ๊กตาปัดลือยอมรับกันได้แต่ก่อนเจ้าชู้พอได้เจอหนูมันต้องการแค่อยู่จะรักไม่รักช่วยบอกให้รู้โลกพี่สิรู้ทำใจให้ไว
นะ วันละเล็กวันละน้อยนะคะเติมพลังงานแห่งความสุขให้กับเซลล์ของคุณนะคะเล็กน้อยแค่ช่วงเวลาสัก ช่วงเวลาหนึ่งก็ยังดีนะคะ เพราะอะไรเพราะทิพย์เชื่อว่าไม่มีใครหรอกเนาะที่แบบว่าอยู่ดีจะ นึกขึ้นมาเต้นลุกขึ้นมาขยับร่างกายไม่มีแน่นอนแต่เมื่อคุณมาเจอทิพย์แล้วนะคะ จงขยับร่างกายตัวเอง เรียกความสุขให้กับเซลล์ตัวเองก่อน
เฮ้
วันนี้เราเอาจังหวะแบบเอ้ยน่ารักน่ารักเอามาฝากกัน <laughs> 17 วินาทีจักรวาลทำงานแทนเรา 2,000 ชั่วโมงนะคะ เพราะฉะนั้นแค่ที่พาคุณเต้นแค่นี้คุณก็ได้ไปเยอะแล้วนะ หลายพันชั่วโมงแล้วนะ รู้ตัวไหมคะ อ้าว เราเอาแค่เพลงเดียวพอเนาะ ถ้าเกิดเราเอาทั้งหมดนี่โอ้โห คงจะอีกนานนะคะ โอเค สวัสดีค่ะ ทิพย์น้ำทิพย์ราชประสิทธิ์นะคะ วันนี้กลับมาพบกับเพื่อนๆเหมือนเดิมนะ เอาความสุขสนุกสนานความเบิกบานนำหน้าก่อนเลย เพราะอะไรคะ เพราะทุกๆครั้งที่เราใช้ความสุขนำหน้า มันจะทำให้เราเนี่ย เขาเรียกอะไร เหมือนเซลล์เราเนาะ รับพลังงานแห่งความสุขไม่พอ เวลาเราแบ่งปันออกไป เราก็จะแบ่งปันไปด้วยคลื่นอารมณ์แห่งความสุข แล้วเวลาเราทำไปเนี่ย เราจะรู้สึกว่า เฮ้ย มันมีความสุขจังเลย ทิพย์ลืม เสียบไมค์ <laughs> นะ โอเค ไม่เป็นไร เราเพิ่งเริ่มเนื้อหากันนะคะ นะ โอเค วันนี้เนาะ ทิพย์มีอะไรมาฝาก มีอะไรมาแบ่งปันกันเนาะ วันนี้ทิพย์ขึ้นหัวข้อไปว่า วันนี้การที่เราจะเลือกทำธุรกิจหรืองานอะไรสักอย่างหนึ่งอะ เราต้องเลือกด้วย ไม่ใช่ว่าทำอะไรดะไปหมดเลย เพราะอะไรคะ เพราะทิพย์เป็นคนหนึ่งเนาะ ทิพย์เป็นอดีตเนาะ เป็นสาวโรงงานมา 19 ปี ถามว่าขยันไหม โคตรขยันค่ะ บอกเลยค่ะว่าโคตรขยัน เพราะอะไรคะ เพราะเรามีความฝันว่าเราอยากมีอิสรภาพทางการเงินและเวลา แต่เครื่องมือที่เราใช้ค่ะ มันไม่ตอบโจทย์ เพราะอะไรคะ เพราะเรามีความสุข เฮ้ย เราเป็นเด็กบ้านนอกอะ เราจบแค่ม.6 เรามีความรู้แค่นี้ ทางเลือกในการจะเลือกอาชีพหรือสายงานที่เราจะทำอะ มันมีโอกาสน้อยมาก เพราะว่าอะไรคะ เพราะเมื่อก่อนเนาะค่าของทางสังคม ให้ค่าที่ว่าวุฒิการศึกษาจริงไหมต่อให้คุณมีประสบการณ์เยอะแค่ไหน ถ้าคุณจบแค่เนี้ย เขาก็ให้ค่าแรงคุณแค่เนี้ย ไม่มีทางที่จะให้คุณมากไปกว่านี้ หรือบางอย่างจะให้เป็นรายเดือนได้เป็นไงคะ คุณต้องมีใบปริญญาถูกไหม แต่ตอนนี้ค่ะ โลกมันเปลี่ยนไปแล้ว โลกมันเข้ายุค เขาเรียกอะไรนะ เข้ายุคเทคโนโลยี เข้ายุค 5G ทุกคนนะคะออกมาใช้สื่อที่มีอยู่ในมือตัวเองนั่นก็คือโลกโซเชียลต่างๆ ลุกขึ้นมาใช้สื่อเหล่านี้ในการสร้างรายได้ นั่นหมายความว่าค่านิยมเดิมๆที่จะต้องมี ปริญญา มีความรู้สูงๆ มันหมดไปแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เนาะจากเมื่อก่อนนะอย่างที่บอกเนาะทางเลือกอ่ะมันไม่มีแต่เราเข้ามาในยุคนี้ มันอยู่แค่ว่าวันนี้เราจะปรับตัวไหมทิปอยู่กึ่งกลางระหว่างยุคเก่ากับยุคใหม่ ถ้าทิปเป็นคนบอกว่าไม่ฉันไม่ต้องการปรับอะไรโอเคทิปก็อยู่แบบนั้นไป แต่ตอนนี้ทิปบอกว่าไม่ฉันอยากจะมีชีวิตที่ดีทิปยอมปรับยอมเรียนรู้บางสิ่งบางอย่างที่แบบเขาเรียกว่ามันเป็น นวัตกรรมใหม่ๆ เป็นโลกใหม่ๆ โลกเสมือนจริงที่เข้ามาตอนนี้ถูกไหมมันอยู่เพื่อว่าวันนี้คุณเปลี่ยนความคิดไหมนะคะ ใช่ค่ะเนาะยุคนี้มันต้องยุคออนไลน์ อย่างเมื่อก่อนเนาะถ้าเกิดว่าเขาเรียกอะไรอะถ้าเมื่ออย่างเป็นเมื่อก่อนอย่างที่บอกอะมันเป็นค่านิยมเดิมๆต่อให้ทิปขยันให้ตายยังไงอะทิปก็ได้แค่ค่าแรงขั้นต่ำทำถวายหัวถวายชีวิตแค่ไหนก็ได้แค่นั้น ในวันหนึ่งที่ทิปลาออกมาเดินหันหลังออกมาไม่มีใครง้อสักคำเลยค่ะนะไม่มีใครง้อเลยทิปอยู่ต่อเหอะอย่าไปเหอะไม่มีค่ะเพราะอะไรคะเพราะเราไม่ใช่คนเลือกค่ะแต่ว่าเราเนี่ยเป็นแค่เขาเรียกอะไรเหมือนหมากตัวหนึ่งอะว่าเขาจะเลือกเราไหมในเมื่อวันที่เขาไม่เลือกโอเคเราก็ต้องเดินออกมาแค่นั้นเองเห็นไหมต่อให้เราขยันให้ตายค่ะเราก็ไม่ได้ว่ามีผลอะไรกับเขาเลยแต่เราเองต่างหากเนาะที่ว่าวันนี้เราจะเลือกอะไรให้กับชีวิตตัวเองเนาะจากขยันตรงนั้นจากที่ว่าเราเนี่ยไม่มีทางเลือกอย่างที่ทิพย์บอกเนาะว่าตอนนี้ค่านิยมมันเปลี่ยนไปแล้ว ยุค 5G แบบนี้ สื่อเหล่านี้อยู่ในมือคุณอยู่ที่ว่าวันนี้คุณมองเห็นมันไหม เนี่ยแหละค่ะว่ามันอยู่แค่ว่าวันนี้เราบอกว่าเฮ้ยเราอยากรวยเราอยากประสบความสำเร็จเราอยากมีอิสรภาพทางการเงินและเวลาเราต้องเลือกด้วยค่ะ ถ้าเราเขาเรียกอะไรถ้าเรานะ ยังทำแบบเดิมๆไปทำเช้าเย็นกลับเช้าเย็นกลับเป็นพนักงานประจำอยู่คุณคิดว่าคุณจะรวยได้ไหมเพราะทิปทำมาถึง19ปี ขยันให้ตายนะก็บอกแล้วไงว่าได้แค่วุฒิการศึกษาที่เรามีมันไม่สามารถที่จะทำให้เราเนี่ยมีอิสรภาพทางการเงินและเวลาแบบที่เราเนี่ยอยากจะได้อยากจะมีได้ คุณเคยเห็นไหมเวลาแบบคนที่เขามีเงินอ่ะเขาเปิดกระเป๋ามาเขาควักเงินซื้อของแบบโดยไม่ต้องคิดเลยอ่ะไม่ต้องมามัวพะวงหน้าพะวงหลังว่าเฮ้ยเงินจะพอไหมจะมีจ่ายค่าเช่าไหมมีเหลือกินไหมอยากมีโมเมนต์นั้นค่ะนะจนวันนี้พอมันเข้ามาในยุค 5G ค่ะแล้วยิ่งเนาะเราเขาเรียกอะไรอะทิพย์เป็นคนหนึ่งที่โดนผลกระทบจากโควิดเนาะหลังจากที่ทิพย์ทำงานเป็นสาวโรงงานมาเนาะเราเริ่มแบบเราเคยความรู้สึกว่าเฮ้ยเราอิ่มเต็มกับงานที่เราทำน่ะทิพย์ก็เลยผันตัวเองมาเป็นช่างตัดผมตอนแรกภูมิใจค่ะเพราะอะไรคะเพราะมันเป็นอาชีพด้านวิชาชีพตัวแข่งเขาเรียกอะไรนะ มัน จะพูดยังไงเดียวคู่แข่งดีกว่าใช้คำว่าคู่แข่งอะในสายงานเนี้ยมันน้อยเพราะอะไรคะเพราะตอนที่ทิพย์เรียนอะ10คนน่ะคุณเชื่อไหมระหว่างเรียนอะหายไปแล้ว5คน อีก5คนเนี่ยยังไม่รู้เลยว่าจะจบไม่จบ บางทีนะ5คนเนี่ยอาจจะหายไปอีก2คน อีก2คนเนี่ยอาจจะไปเป็นแค่ลูกจ้างอีก1คนมีเปอร์เซ็นต์แค่1คนที่จะเปิดร้านเป็นเจ้าของร้านเองเห็นไหมทิพย์ถึงบอกไงว่าคู่แข่งมันน้อยและอาชีพตัดผมผมคนเนาะมันยาวทุกวันอะแล้วโดยเฉพาะผมผู้ชายอะผู้ชายสระผมกันทุกวันบางคนสระเช้าเย็น ผมมันเลยยาวเร็วบางคนนะเดือนหนึ่ง2ครั้งตัด2ครั้งต่อเดือนบางคน3อาทิตย์ตัดบางคนอะเดือนหนึ่งตัดครั้งหนึ่งเห็นไหมนั่นหมายความว่าคนนะมันจะตัดผมอยู่เรื่อยๆนั่นคืออาชีพที่ทิพย์เลือกคือ จะสามารถมีเงินเข้าบ้านทุกวัน และทิพย์จะสามารถทำไปจนทิพย์ไม่สามารถที่จะทำไหว เห็นไหมคะว่าเวลาคือเขาเรียกอะไรอะทิพย์มองหลายอย่างไงเนี่ยคือตัวเลือกสิ่งที่ทิพย์เลือกเวลาทิพย์จะเลือกทำอะไรสักหนึ่งอย่างคือเราต้องมองด้วยไงเพราะอะไรคะเพราะการที่เราเปลี่ยนงานมามันเราต้องเข้าไปเรียนรู้เข้าไปลงมือทำเข้าไปฝึกฝนมันต้องใช้ระยะเวลา นั่นหมายความว่าเราจะต้องเลือกเราจะต้องมีเหตุผลในการเลือกไม่ใช่ว่าเฮ้ยมีอะไรมาก็ทำมีอะไรมาก็ทำไม่ใช่บางคนบอกว่าจะต้องไปเรียนให้ยุ่งยากทำไมขายของเหอะง่ายดีอ่ะโอเคอันนั้นทิพย์ไม่เถียงแต่ด้วยความที่ตัวทิพย์เป็นคนขายของไม่เป็นไงตลอดชีวิตการทำงานมาไม่เคยสัมผัสกับงานขายเราเลยมองแต่งานที่เป็นด้านวิชาชีพเพราะอะไรคะเพราะว่าเราเริ่มเหมือนเราเป็นเจ้านายตัวเองอะเราเอาความ เขาเรียกอะไรอะมันต้องใช้ความละเอียดความรอบคอบของตัวเองอะในการทำโดยที่เราไม่ต้องไปง้อใครแต่เราจะเป็นอาชีพที่มีคนเดินเข้ามาหาเราทิพย์คิดถึงตรงนี้ฝนตกแดดออกเฮ้ยอยู่ในร่มอยู่ในร้านตัวเองโดยที่ไม่ต้องไปวิ่งเต้นวิ่งวุ่นเก็บเพราะอะไรคะเพราะทิพย์เปิดร้านอยู่ในตลาดนัดทิพย์บอกเลยว่าทิพย์เห็นพ่อค้าแม่ค้าเวลาฝนตกมานี่แบบโอ้โหวิ่งเก็บของกันอุตลุดเลย พอฝนตกเป็นไงคะลูกค้าไม่มาสินค้าก็ขายไม่ได้ของบางอย่างทอดไปแล้วทำไปแล้วสุดท้ายคือเหมือนต้องทิ้งเห็นไหมนั่นมันคือต้นทุนของเขาทั้งนั้นเลยแต่พอเป็นอาชีพของทิพย์เฮ้ยฝนตกแดดออกโอเคของฉันก็ไม่เสียหายเพราะฉันอยู่ในร้านอ้าวเขาเรียกอะไรอะพวก ยาสระผมครีมนวดเอ้ามันก็เก็บได้นานเป็นปีหลายปีด้วยซ้ำจริงไหมเนี่ยแหละคือทิปมองหลายๆอย่าง เพราะอะไรเพราะมันเกิดจากการที่เราเนี่ยคิดพิจารณาแล้วเราถึงเลือกงานงานนั้นตอนนั้นนะเรามีความสุขเฮ้ยอาชีพนี้แหละมันเป็นอาชีพที่มั่นคงมากสวัสดีค่ะโค้ชไก่น้อยนะคะเนี่ยแหละเราเลยมองว่าเฮ้ยมันมั่นคงแล้วแต่ สุดท้ายเนาะมันก็มีเหตุการณ์ที่เข้ามาโดยที่เราไม่คาดฝันนั่นก็คือโควิด เป็นไงคะความมั่นคงของเราที่เราโอ้โหภูมิใจมากสุดท้ายหายวับไปกับตาค่ะเพราะอาชีพตัดผมเป็นอาชีพแรกๆที่โดนสั่งปิด <laughs> ละสั่งปิดแล้วปิดไม่ได้แค่โอ้โหนานนะคะสั่งปิดถึงเดือนกับอีก10วันโดนไปแล้ว2รอบ ทีเนี้ย ถ้าเป็นบางคนเนาะคงมานั่งแบบฟูมฟายอะนั่งเครียดนั่งท้อกับชีวิตแน่นอนแต่สำหรับทิพย์เนาะความโชคดีของตัวเองคือตัวเองเป็นคนที่ชอบเปิดโอกาสให้กับตัวเองเสมอเวลาใครมาชวนทำอะไรตอนที่ทิพย์เป็นสาวโรงงานนะมีคนมาชวนทำหลายอย่างทิพย์ก็ทำนะแต่แค่มันยังไม่ได้ตอบโจทย์เราเพราะอะไรคะเพราะทิพย์ยึดคำอยู่คำหนึ่งค่ะว่าฉันไม่รู้ว่าฉันจะถูกจริตกับอาชีพอะไรถ้าถูกจริตขึ้นมารวยเปรี้ยงป้าง และไม่ชอบมาพูดทีหลังว่ารู้อย่างนี้น่าจะลองทำตั้งนานแล้วเนี่ยคำเนี้ยมันยึดอยู่กับตัวเองและด้วยความที่ว่าเราเนี่ยอยากจะมีอิสรภาพทางการเงินถูกไหมไม่ได้กลัวเหนื่อยนะไม่ได้กลัวเหนื่อย เวลาใครมาชวนทำอะไรทำหมดเลยนะแต่แค่งานนั้นอ่ะมันยังไม่ได้ตอบสนองเรามันยังไม่ได้ตอบโจทย์เราแค่นั้นเองท้อไหมไม่ท้อเพราะนั่นมันคือประสบการณ์ที่เราได้เรียนรู้เราทำเรารู้แต่คนอื่นเขาไม่ทำเขาก็ไม่รู้กับเราเขาก็จะไม่ได้รับประโยชน์อะไรแต่เราอ่ะเราได้เรียนรู้เราได้ไปสัมผัสมันทำให้เราเนี่ยเห็นโลกกว้างเนาะเวลาเราเขาเรียกเวลาเปิดโอกาสให้ตัวเองอ่ะมันจะมีสิ่งต่างๆอ่ะหลั่งไหลเข้ามาหาเราแค่เราเป็นคนที่ยอมเปิดโอกาสให้กับตัวเองแล้วลองเข้าไปเรียนรู้นะ เนี่ยไอ้ช่วงที่ทิพย์ปิดร้านนี่แหละ มันคือจุดกำเนิดเนาะที่ทำให้ทิพย์นั้นเริ่มผันตัวเองเข้ามาในโลกออนไลน์เพราะทิพย์ไม่เคยได้สนใจเกี่ยวกับงานออนไลน์มาก่อนเลยเพราะเมื่อก่อนที่เราเห็นคนขายสินค้าคืออะไรคะ ไลฟ์สดขายเสื้อผ้าเป็นหลักคุณเคย สังเกตไหมเมื่อก่อนเนาะแล้วทิพย์แบบเฮ้ยเราไม่ใช่คนแบบเขาเรียกอะไรเราไม่ได้เป็นคนที่ชอบแฟชั่นเสื้อผ้าเราไม่ได้เป็นคนแต่งตัวแล้วงานของเราที่ทำวันๆอยู่แต่ในยูนิฟอร์มของสาวโรงงานอะ คุณคิดดูว่าทิพย์จะซื้อเสื้อผ้าไปทำอะไรอะเพราะว่ามันไม่ได้ใช้อะไรเลยทิพย์ก็เลยไม่เคยสนใจเรื่องนี้แล้วเวลาเห็นคนมาไลฟ์สดนะเฮ้ยทำไมเขาพูดเก่งกันจังเลยพูดจาฉะฉานโหเขา entertain ดีมากเฮ้ยฉันทำไม่ได้หรอกแบบนี้ฉันคุยไม่เป็นฉันแบบเขาเรียกเขินกล้องอายกล้องแบบนี้สวัสดีค่ะครูเวนนี่นะคะนะมันเลยทำให้ทิพย์มีความรู้สึกว่าเฮ้ยฉันทำไม่ได้เราก็เลยไม่เคยสนใจเนาะแต่พอมา ในยุคนี้เนาะต้องพูดว่าตอนนี้พอโควิดมันเข้ามาทิพย์ได้มีโอกาสไปดูไลฟ์สดของผู้หญิงคนนึงอ่ะเขาบอกว่าเฮ้ยทำไมในเมื่อเราเป็นคนควักเงินซื้อของในโลกออนไลน์ทำไมเราไม่คิดที่จะกอบโกยเอาเข้ากระเป๋าตัวเองบ้าง มันทำให้เราจริงว่ะ เราก็สั่งเนาะสั่งใน Shopee Lazada สั่งเพจนั้นเพจนี้เยอะแยะมากมายเลยนั่นเป็นจุดกำเนิดทำให้ทิพย์เริ่มคิดตามไงว่า ตอนนี้ไม่เข้าออนไลน์ไม่ได้แล้วเพราะอะไรคะเพราะตัวทิพย์เองปิดร้านรายได้ไม่มีสักบาทเดียวแต่ในโลกออนไลน์หลายๆคนที่เขามีอาชีพบางอย่างสามารถเอาขึ้นมาบนโลกออนไลน์ได้มันทำให้เขาเนี่ยเปิดกว้างและสามารถดำเนินธุรกิจไปได้ในขณะที่ใครบางคนไม่มีการปรับตัวเลยธุรกิจนั้นก็ล้มหายตายจากไป แต่อาชีพของทิพย์ไม่สามารถจะเอาขึ้นมาบนโลกออนไลน์ได้ มันเลยทำให้ทิพย์ต้องเริ่มมองหาโอกาสให้กับตัวเอง ก็พาตัวเองเข้าไปเรียนรู้นะคะ เกี่ยวกับการขายสินค้าก่อนตอนแรก ก็ อย่างที่ทิพย์บอกทิพย์ขายสินค้าไม่เป็น มันฝังอยู่ในลึกๆในใจของเราว่าเฮ้ยฉันทำไม่ได้หรอก แต่ก็ยอมเรียนรู้ ยอมเรียนตัดแต่งภาพทั้งๆที่ไม่เคยเลยเนาะ ตัดต่อรูปภาพตัดต่อวิดีโอลองเขาเรียกอะไรนะ ทำรีวิว ถ่ายเป็นรีวิว แล้วก็ไลฟ์สด นั่นเป็นจุดต้นกำเนิดที่ทำให้ทิพย์เริ่มหัดออกมาทำสิ่งเหล่านี้ ถามว่า กลัวไหมวันที่จะทำกลัว เพราะมันคือสิ่งแปลกใหม่ที่เราไม่เคยทำ นะ มันกลัวแต่ทีเนี้ยทิพย์พูดกับตัวเองไงว่าเฮ้ยทิพย์นั่นมันคือเนื้องานเว้ยวันนี้ถ้ามึงจะเข้ามาในโลกออนไลน์มึงต้องไลฟ์สดให้เป็นทิพย์พูดกับตัวเองแบบนี้เลย นะในวันที่ตัดสินใจนะตั้งเขาเรียกอะไรตั้งกล้องเป็นอาทิตย์นะตั้งกล้องเป็นอาทิตย์จะกดแลไม่กดแลไอ้ปุ่มไลฟ์สดเนี่ยเฮ้ยทำไมมันถึงได้ยากจังเลยนะเกรงกลัวอายเขินมันมีทุกอย่างค่ะนะเหมือนกับทุกๆคนที่เริ่มเข้ามาตอนแรกแต่ทีเนี้ยด้วยความที่เราคุยกับตัวเองไงว่า เฮ้ยมันผ่านครั้งแรกไปอ่ะนะมันต้องผ่านครั้งแรกให้ได้อ่ะถ้าผ่านครั้งแรกได้นะที่เหลือสบายเว้ยทิพย์ บอกตัวเองแบบนี้เลยค่ะนะทิพย์เลยเริ่มเลยนะทิพย์ทำทุกอย่างเลยปิดกล้องไหมทิพย์ไม่ปิดค่ะนะทิพย์เปิดเพลงเต้นค่ะนะทิพย์ก็พูดค่ะทิพย์เอาทุกอย่างเลยนะตั้งแต่ครั้งแรกวันแรกเลยค่ะบอกตัวเองไงว่าไหนๆอ่ะมันก็จะกลัวไปแล้วมันอายมันเขินเอาให้จบทีเดียวนะเพราะทิพย์กลัวว่าถ้าทิพย์ปิดลูกตาไว้วันหนึ่งถ้าทิพย์ไล่ไปแล้ววันดีวันดีทิพย์เปิดออกแล้วทิพย์เห็นปุ๊บทิพย์จะรู้สึกกลัวขึ้นมาอีกทิพย์เลยบอกเอาให้จบทีเดียวขั้นตอนเดียวเห็นไหมเนี่ยแหละเพราะมันเกิดจากการที่เรานะเริ่มเลือกบางสิ่งบางอย่างให้กับตัวเอง ถามว่ามีคนเห็นด้วยไหมบอกเลยว่าคนในครอบครัวไม่ได้เห็นด้วยพี่สาวก็ว่านะทิพย์ก็ไม่แคร์ <laughs> ทิพย์ไม่แคร์เพราะอะไรคะเพราะเราเนี่ยเข้าไปเรียนรู้เข้าไปศึกษาเรารู้ข้อมูลเองทิพย์ก็เลยไม่ค่อยสนใจเวลาที่แบบว่ามีคนมาพูดไล่ๆไปมีคนเข้ามาคอมเมนต์อย่างงู้นอย่างนี้งั้นสนใจไหมไม่สนใจค่ะเพราะอะไรคะเพราะทิพย์นั่งคุยอยู่ที่บ้านทิพย์ไม่ได้ไปทำให้ความเดือดร้อนให้ใครถ้าสิ่งที่ทิพย์แบ่งปันเขาต้องการโอเคคนรับสารเขารับไปแต่ถ้าใครไม่อยากได้มันก็เรื่องของเขา และเวลาไลฟ์เนาะทิพย์ก็เป็นคนที่ไม่ได้คาดหวังนะว่าเฮ้ยจะต้องมีคนมาดูเป็นร้อยเป็นพันเพราะอะไรคะเพราะทิพย์ต้องการฝึกฝนก่อนแต่บางคนพอเข้ามาทำทำไมมีคนดูน้อยจังเลยทำไมมีแค่คน2คน3คนทำไมคนอื่นเขามีกันเป็นพันมันต้องตอบตัวเองแล้วค่ะว่าวันนี้คุณอะทำมากพอแล้วหรือยังบางคนเขามีเที่ยวบินมาเป็นหมื่นๆชั่วโมงแล้วในการออกมาไลฟ์สดของเขาแล้วคุณล่ะคะมีเท่าเขาหรือยังนะอันนี้มันคือเหตุผลเขาเรียกอะไรมันเป็นเหตุผลปีกย่อยอะที่คุณจะต้องตอบตัวเองให้ได้หลายๆคนบอกยังไม่กล้าขึ้นมาทำวันนี้ค่ะคุณต้องตอบตัวเองให้ได้ค่ะว่าวันนี้คุณเข้ามาในโลกออนไลน์อะคุณเข้ามาทำเพื่ออะไร ถ้าวันนี้คุณบอกว่าคุณอยากรวย คุณอยากรอด คุณอยากจะมีธุรกิจ อยากจะมีอนาคตค่ะ สิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่เราเนี่ยสร้างขึ้นมาเอง เราแค่กลัวไปก่อน กลัวว่าจะทำออกมาแล้วดูไม่ดี กลัวไม่มีอะไรแค่อะไรนะ ไม่มีคนดูไม่ perfect มากเพราะนู่นนั่น คือสิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่เราสร้างขึ้นมาเอง ถามว่าคำว่า perfect มันมีไหมคะ มันไม่มีอยู่จริงหรอก จริงป่ะ ถามว่าทุกวันนี้การที่ทิพย์ออกมาทำให้มัน perfect ไหมมันไม่ได้ perfect ค่ะ แต่แค่ทิพย์รู้สึกว่าเฮ้ยที่ทิพย์ออกมาทำทิพย์มีความสุขที่จะทำนี่คือสิ่งที่ทิพย์เลือกให้กับตัวเอง เห็นไหมที่บอกแล้วว่าทุกอย่างวันนี้เนาะเวลาเราจะลุกขึ้นมาทำอะไร เราต้องเลือกถูกไหมเราต้องเลือกทุกสิ่งทุกอย่างให้กับตัวเอง อย่าไปเลียนแบบใคร อย่าเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับใคร เราคือหนึ่งเดียวในโลกใบนี้ ไม่มีใครที่จะมาเหมือนเรา และเราก็ไม่สามารถที่จะไปเลียนแบบเหมือนใครได้ เราอาจจะ เขาเรียกอะไรเลียนแบบบุคลิกท่าทางการพูด แต่สุดท้ายค่ะ คนทุกคนมันก็ต้องปรับมาเป็นตัวเองนะคะ เพราะฉะนั้นเนาะวันนี้ในการที่เราจะเลือกทำอะไรก็แล้วแต่เลือกเอาที่ตัวเองทำแล้วมีความสุขทำแล้วสบายใจนะ ถ้าเราวันนี้เราบอกตัวเองได้แล้วว่าเฮ้ยฉันเข้ามาในโลกออนไลน์ ฉันต้องการมีชีวิตที่ดีขึ้น อยากมีธุรกิจ อยากมีเรียกอะไรมีรายได้ที่จะสามารถเลี้ยงตัวเองและคนในครอบครัวได้ อย่าคิดเยอะค่ะนะ อย่าคิดเยอะทำทุกอย่างให้มันมีความสุข ทำไมทิพย์ถึงพูดคำนี้ได้ เพราะทิพย์บอกเลยว่าตอนแรกที่ทิพย์เข้ามาทิพย์เครียดมาก เพราะอะไรคะ เพราะทิพย์ใช่ค่ะ เพราะว่าทิพย์นะเคยไปดูโค้ชครูบางคนหูยเขาแต่งตัวสวยมากนะ แล้วเราก็พยายามอยากจะทำแบบนั้นบ้าง เพราะอะไร เพราะเขาบอกว่านะเขาก็จะแบบเขาบอกว่าวันนี้การที่เราจะเข้ามาแล้วเขาเรียกอะไรอะทำให้ตัวเองเป็นจุดเด่นในโลกออนไลน์เหมือนเราต้องทำอะไรให้มันแตกต่างจากเดิมๆที่เราเคยเป็น แต่เป็นเพราะว่าอะไรที่เป็นคนไม่ได้แต่งตัว บอกแล้วไงว่าทั้งชีวิตอยู่แต่ยูนิฟอร์มของสาวโรงงาน แล้วคุณคิดดูอยู่ดีๆ วันหนึ่งจะให้ทิพย์ลุกขึ้นมาใส่เสื้อผ้าแบบที่โอ้โหแบบ เขาเรียกอะไรนะ โชว์ไหล่อย่างเงี้ยสายเดี่ยวอย่างเงี้ยคุณคิดว่าทิพย์ทำแล้วทิพย์จะมีความมั่นใจไหมมันไม่มี แล้วเมื่อเราไม่มีความมั่นใจแล้วเวลาที่เราจะออกกล้องคุณคิดว่าทิพย์ทำแล้วมันจะออกมาได้แบบดีไหมอะบอกเลยว่ามันไม่ดีนะด้วยความสุขเฮ้ยเขินอายก็อีกเรื่องนึงแล้วในเวลาเราจะพูดอีกล่ะทั้งๆเพราะอะไรเพราะเราเป็นคนใหม่อย่าลืมนะว่าเราเพิ่งจะเข้ามาทำ ทีเนี้ย ไอ้สิ่งเหล่านี้ทิพย์บอกเลยว่าทิพย์อะพยายามฝืนทำไปได้แค่ไม่นานสุดท้ายค่ะ มันจะเริ่มมีความรู้สึกว่าเบื่อหน่ายเพราะอะไรคะเอ้าโอ้โหกว่าจะแต่งหน้าเนาะกว่าจะแต่งหน้ากว่าจะหนีบผมกว่าจะทำอะไรโหมันกินเวลาเป็นชั่วโมงไหนจะกว่าจะมาไลฟ์อีกโอ้โหเยอะแยะมันเลยทำให้เรารู้สึกว่ามันยุ่งยาก สุดท้ายค่ะเหมือนมันก็จะล้มเลิกนะเหมือนจะล้มเลิกแต่ทิพย์ไปเจอผู้หญิงอีกคนหนึ่งที่เขาออกมาไลฟ์แล้วเขาบอกว่าวันนี้การไลฟ์สดคุณจงเป็นตัวของคุณเองคุณเคยแต่งตัวยังไงคุณมีความสุขที่คุณจะทำคุณทำไปเลยคุณไม่ต้องแคร์ใคร นะคนที่เขาจะมาติดตามเราคนที่เขาจะมาฟังเราเขาไม่ได้มาดูว่าเฮ้ยคนนี้แต่งตัวยังไงแต่งตัวไม่ดีแต่งตัวไม่สวยไม่ดูไม่ใช่แต่สิ่งที่เขาจะดูเราคือเขาได้อะไรจากเราต่างหากนั่นคือสิ่งที่ทิปแบบเฮ้ยรับสารมาปุ๊บอะมันทำให้ทิปแบบ หุยคำนี้โดนมากเลยนะมันเลยทำให้ทิพย์เนี่ยเริ่มขึ้นมาทำใหม่ ตอนนั้นทิพย์ยอมรับว่าทิพย์หยุดไลฟ์สดไปเป็นเดือนเลยนะ ด้วยอะไรอ่ะด้วยที่ว่ามันมีเหตุผลหลายอย่างเนาะจากสินค้าเราไม่มีเงินสต็อกสินค้า เราไม่มีเงินสต็อกสินค้าเราไม่สามารถจะหาคนเข้ามาในทีมเราได้เสร็จปุ๊บนะไอ้เรื่องไลฟ์สดนี่ก็เหมือนกันมันทำให้เรารู้สึกเครียดทุกครั้งว่าเฮ้ย ฉันจะต้องหาซื้อเสื้อผ้าอีกแล้วหรอฉันจะต้องอันนั้นฉันจะต้องอันนี้มันเริ่มทำให้เราเครียดมันเลยทำให้ทิพย์อะเริ่มแบบเฮ้ยไม่อยากที่จะทำแล้วแต่ถามว่าทำไมถึงลุกขึ้นมาทำอีกเพราะทิพย์รู้ไงคะว่าออนไลน์มันมีข้อดีเยอะ มันไม่ต้องมีหน้าร้านไม่ต้องมีลูกจ้างไม่ต้องมีค่าเช่าไม่ต้องมีค่าน้ำค่าไฟเหมือนกับที่ทิพย์เปิดร้านตัดผมไง และอย่างคือเราทำกับคนที่เราไม่รู้จักก็คือในโลกออนไลน์มันเยอะแยะมากมายเนี่ยแหละคือเราเห็นข้อดีหลายๆข้อไงไม่ต้องใช้วุฒิไม่ต้องใช้ประสบการณ์แต่ทุกอย่างมันสามารถเรียนรู้ได้ มันมีข้อดีเยอะไงมันเลยทำให้ทิพย์เฮ้ยเราละไม่ได้นะเรายังทิ้งไปไม่ได้ถามว่าเฮ้ยวันนี้ประสบความสำเร็จแล้วหรือยังยังแต่เราเห็นข้อดีของมันมันเลยทำให้เราเนี่ยยืนหยัดที่จะทำและในโลกออนไลน์เนื่องจากเราเนี่ยเป็นเจ้านายตัวเองไม่มีใครบังคับเราการยืนหยัดการทำถี่ทำซ้ำทำสม่ำเสมอมันคือวินัยที่เราจะต้องมีให้กับตัวเองในโลกออนไลน์ถ้าขาดสิ่งเหล่านี้สุดท้ายเราก็จะเป็นคนหนึ่งที่ล้มหายตายจากไปจริงป่ะ แต่ถ้าวันนี้เรารู้แล้วว่าเฮ้ยเราจะต้องยืนหยัดให้มากพอเพราะอย่าลืมนะว่าทุกธุรกิจที่เข้ามาทำมันมีทั้งคนประสบความสำเร็จและคนล้มเหลว มันอยู่แค่ว่าวันนี้เราเนี่ยอยากจะเป็นคนฝั่งไหนล่ะถ้าอยากจะล้มเหลวค่ะคุณเจอปัญหาอะไรคุณรู้สึกคุณเบื่อหน่ายคุณท้อคุณก็เลิกไปเลยไม่ต้องคิดเยอะแล้วคุณก็เริ่มไปหาธุรกิจใหม่ แต่ถ้าคุณบอกว่าเฮ้ยฉันเป็นคนหนึ่งที่อยากจะประสบความสำเร็จสิ่งที่คุณจะต้องมีคือคุณจะต้องยืนหยัดค่ะยืนหยัดในการเรียนรู้นะหรือบางคนเรียกว่ายืนระยะยืนระยะในการเรียนรู้ยืนระยะในการลงมือทำและยืนระยะในการรอคอยผลสำเร็จด้วยไม่ใช่ว่าวันสองวันแล้วมันจะประสบความสำเร็จคุณเห็นไหมคะว่าโค้ชครูที่เขาออกมาแบ่งปันที่เขาพูดกันเก่งๆอ่ะคุณคิดว่าเขาเนี่ยทำกันมานานแล้วหรือยังคะ เขามีชั่วโมงบินเยอะแล้วเขาไม่ได้ทำกันป๊อปแป๊บจริงป่ะแต่วันนี้ถ้าเราเพิ่งเป็นคนหนึ่งที่ก้าวเข้ามาเราจะต้องยืนหยัดให้ได้ถ้าคุณตัดสินใจแล้วเฮ้ยคุณจะสำเร็จในโลกออนไลน์ นะฮะถ้าเกิดคุณเห็นข้อดีมันคุณอยากจะสำเร็จในโลกออนไลน์ค่ะเราต้องลุยกับมันสักตั้งหนึ่งที่บอกตัวเองไงว่าเฮ้ยเอาทำงานเป็นสาวโรงงานฟังคำสั่งเขาทำตามที่เขาสั่งมาโอ้โหไม่ว่าจะงานยากงานง่ายเราทำมาหมดแล้วเราทนมาถึง19ปีอะนะทำไมเรายังผ่านมาได้เฮ้ยมันก็ไม่เห็นตายไงแต่ในโลกออนไลน์เราก็แค่ลองเปลี่ยนเฮ้ยวันนี้ลองลุกขึ้นมาแต่งตัวสวยๆเรามาเขียนคิ้วทาปากดูบ้างนะแล้วลองลุกขึ้นมาทำอ่ะในเมื่อเขาบอกเฮ้ยวันนี้นั่งไลฟ์สดทำตัวสวยๆมันสามารถรับเงินได้เอ้าอยากมีโมเมนต์นั้นบ้างเราลุกขึ้นมาทำนะสวยไม่สวยไม่รู้แต่เรามีความสุข เรามีความสุขที่จะทำแค่นั้นพอนี่คือสิ่งที่เลยทำให้เราเนี่ยยังยืนหยัดในเส้นทางนี้นะและเมื่อมันเข้ามาในยุคนี้อย่างนี้ที่บอกมันคือธุรกิจในยุคนี้ มันคือยุคออนไลน์ยุค 5G ที่ทุกคนมีสื่อในมือ ถ้าวันนี้เรายังไม่หันมาจับธุรกิจทางด้านนี้ เราจะเป็นคนหนึ่งนะคะที่ใช้ชีวิต ในเขาเรียกอะไรอะใช้ชีวิตในการทำงานที่เรากำลังทำอยู่เนี่ย ยากมาก เพราะคุณสังเกตดูนะคะว่าโลกอะมันเริ่มเปลี่ยนไปแล้ว งานบางสิ่งบางอย่างรายได้เงินมันเข้ามาบนโลกออนไลน์ ถ้าเรายังยึดติดอยู่กับหน้าร้านเนาะการที่จะไปซื้อพื้นที่การจะไปเช่าที่เนี่ยบอกเลยว่าอยู่ยุคนี้ มีแต่ตายกับตายจริงไหมเพราะอะไรคะโรคภัยมาไม่มีใครเขาไปซื้อสินค้าไม่มีใครไปใช้บริการคุณดีไม่ดีพอโรคระบาดขึ้นมาอีกเป็นไงคะสั่งปิดร้านแต่สิ่งที่คุณจะต้องทำคืออะไรคะภาระที่คุณยังต้องรับผิดชอบอยู่จริงไหมค่าเช่าเอ่ยค่าอะไรเอ่ยที่คุณจะต้องรับอยู่ตลอดเวลาแต่ในโลกออนไลน์ มันไม่มีผลกระทบไง คุณเห็นไหมว่า วิกฤตมันมาพร้อมโอกาสตอนที่โควิดระบาดเยอะๆเป็นไงคะ ธุรกิจที่แบบว่าเกี่ยวกับบริการขนส่งเป็นไงโอ้โหรับกันเยอะแยะมากมายเนี่ยแหละโลกมันเริ่มเปลี่ยนไปแล้วถ้าวันนี้คุณจะเป็นคนหนึ่งที่อยากจะรอดในยุคนี้นะคะคุณต้องรู้จักเลือกงานที่มันอยู่ในยุคนี้และในโลกออนไลน์อย่างที่ทิพย์บอก เราไม่ต้องเสียค่าเช่าไม่ต้องอะไรเลยไม่ต้องมานั่งรับผิดชอบเน็ตคุณก็มีที่คุณจ่ายค่าเน็ตทุกเดือนอยู่แล้วโทรศัพท์คุณก็เล่นอยู่แล้ววันนี้เราแค่ลองเปลี่ยนมุมเองจากที่เคยดูหนังฟังเพลงหาแต่ความบันเทิงเราเลยลองสละเวลามาเรียนรู้ในสิ่งเหล่านี้ เรียนในด้านวิชาการตั้งมากมายหลายปีมายังเรียนกันได้เนาะถ้าวันนี้วิชาออนไลน์มันจะทำให้เราเนี่ยมีชีวิตที่ดีแบบก้าวกระโดดได้ ทำไมไม่ลองศึกษาบ้างวันนี้คุณเจอแล้วนะคุณได้มาฟังทิปแล้วอ่ะบอกเลยว่าคุณน่ะ ต้องลองก่อนนะคุณต้องลองทำดูก่อนมันไม่มีอะไรยากเกินความสามารถ ลองแล้วไม่สำเร็จค่อยเลิกยังทันแต่ถ้าเจอแล้วไม่ลองไม่ศึกษาไม่เรียนรู้ไม่ลองทำเลยคุณพลาดนะเราต้องพูดแบบนี้ว่าคุณพลาดมากนะทีนี้นะบางคนบอกว่าเฮ้ยก็ไม่รู้จะไปยังไงไม่รู้จะไปทางไหนนะจะเริ่มยังไงดีวันนี้นะคะทิปขอประชาสัมพันธ์นะคะว่าโรงเรียน BMT เนาะที่ลงเป็นโรงเรียนสอนเกี่ยวกับออนไลน์ให้คุณฝึกการเป็นผู้นำให้คุณฝึกการเป็นถ่ายทอดความรู้จากคนที่แบบเฮ้ยไม่เคยพูดไม่เคยอะไรเงี้ยให้คุณเข้ามาฝึกแบบฟรีๆทิปเป็นคนหนึ่งที่เข้ามาเรียนรู้และฝึกฝนแบบฟรีๆคุณไม่ต้องกลัวว่าใครจะมาขายคอร์สให้คุณไม่ต้องกลัวว่าใครจะมาไล่เก็บคุณที่หลังอันนี้ทิปเอามาประชาสัมพันธ์บอกเพราะอะไรเพราะทิปเป็นคนหนึ่งที่เข้าไปรับแบบฟรีๆเหมือนกันทุกๆเช้าจะมีการเติมพลัง mindset ดีๆให้กับคุณเนาะตอนกลางวันเนาะตอนเที่ยงนะคะก็จะมีในอีกกลุ่มหนึ่งที่เข้ามาแบ่งปันสิ่งดีๆและให้คุณเข้ามาฝึกฝนและในแต่ละวันตอน1 ทุ่มนะก็จะมีในเรื่องของเขาเรียกความรู้ด้านต่างๆอาจจะเป็นเรื่องการแต่งภาพตัดต่อวิดีโอหรือสอนความรู้เบ็ดเตล็ดที่เกี่ยวกับงานออนไลน์ให้กับคุณ ถ้าเกิดว่าคุณนะอันนี้บอกก่อนนะถามว่า จะบอกไงดีจะว่าเชิญชวนอ่ะก็ไม่อยากใช้คำนี้แต่ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งกำลังจะหาสถานที่ในการเรียนรู้และในโลกออนไลน์ตอนนี้บอกเลยว่ามันมีเยอะแยะมากมายความรู้ที่ให้คุณเข้าไปเรียนเนาะคุณสามารถเรียนได้ทุกที่เลยแต่อันนี้ทิปแค่เอามาบอกว่าที่เนี่ยเปิดสอนรับทุกอาชีพรับทุกเขาเรียกไม่ว่าคุณจะทำอาชีพอะไรอยู่แต่ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากจะเปิดช่องทางการไหลของเงินหรือการที่คุณจะหารายได้อีกหนึ่งทางควบคู่ไปกับงานที่คุณทำอยู่นะคะโรงเรียน BMT เปิดสอนหมดนะเปิดสอนทุกสาขาอาชีพไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่เพศไหนคะเราไม่มีจำกัดเนาะคุณเข้ามาเรียนรู้ฟรีๆแล้วคุณมาเอาความรู้นี้ไปใช้กับธุรกิจที่คุณทำอยู่ก็ได้บางคนบอกว่าขายสินค้าอยู่แล้วล่ะเรียนได้ค่ะคุณแค่มาเอาเทคนิควิธีแล้วเอาไปใช้กับธุรกิจที่คุณทำอยู่นะคะวันนี้นะในเมื่อทิปได้มาฟรีทิปก็เอามาแบ่งปันฟรีๆนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เห็นไหมคะทุกอย่างในชีวิตมันคือการเลือกค่ะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดเลือกสิ่งที่จะทำให้ชีวิตของเราเดินต่อไปได้มันขึ้นอยู่กับการเลือกล้วนๆเลยนะคะโอเคนะคะอันนี้เป็นสิ่งดีๆเนาะที่ทิปตั้งใจเอามาแบ่งปันกันเนาะวันนี้นะคะจะทำอะไรให้กับตัวเองต้องรู้จักเลือกเลือกอย่างเดียวไม่พอต้องให้ถูกจังหวะถูกยุคถูกสมัยด้วยแล้วมันจะสามารถทำให้เราเนี่ยเติบโตแบบก้าวกระโดดได้อยู่ในยุคนี้จะย้อนกลับไปทำเกษตรคงไม่ทันแล้วอยู่ในยุคนี้จะไปสร้างโรงงานคงไม่ได้แล้วในเมื่อโรคภัยมันเข้ามาคุณคงแข่งขันกับใครเขาไม่ได้แต่ในโลกนี้มันเป็นโลกของโซเชียลและคุณมีโซเชียลอยู่ในมือจงใช้ให้เกิดประโยชน์ให้มากที่สุดนะคะโอเคสำหรับวันนี้นะคะทิปก็ไปแล้วแล้วโอกาสหน้าทิปจะนำสิ่งดีๆนะคะเก็บความรู้ต่างๆหรือข้อคิดดีๆเอามาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆอีกนะคะแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจกันนะคะสำหรับวันนี้ทิปไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ